ได้เลยนี่คือตัวอย่างสคริปต์ตามที่คุณขอครับ ความยาวประมาณ ห้าพัน คำไม่มีหัวข้อใช้ภาษาไทยทั้งหมดและใส่ intro ช่อง Auto Paradise ตามสไตล์ที่คุณระบุ ขีดขีดขีด สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Paradise สวรรค์ของคนรักยานยนต์ทุกประเภท วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับเครื่องบินรบที่น่าจับตามองมากที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Saab Gripen F Generation ใหม่ล่าสุดจากสวีเดน ที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำสมรรถนะสุดเร้าใจ และแน่นอนว่ามาพร้อมราคาที่น่าสนใจสุดๆ ถ้าอยากรู้ว่าเจ้า Gripen F รุ่นใหม่นี้มีอะไรเจ๋งบ้าง และราคาค่าตัวอยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังพร้อมกันเลยครับ Saab Gripen F ปี สองพันยี่สิบหก เป็นเวอร์ชันล่าสุดที่พัฒนาต่อเนื่องจาก Gripen E ซึ่งมีการปรับปรุงด้านระบบอาวุธ ระบบเรดาร์และสมรรถนะโดยรวมตัวเครื่องออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การรบยุคใหม่ที่ต้องใช้ความเร็วสูง ความคล่องตัวและการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์ Gripen F ยังถูกออกแบบให้มีที่นั่งคู่เพื่อให้รองรับภารกิจได้หลากหลายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการรบทางอากาศการโจมตีภาคพื้นดินหรือแม้แต่การฝึกนักบินรุ่นใหม่ โครงสร้างของ Gripen F ใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาเป็นหลัก เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดน้ำหนัก ทำให้เครื่องบินสามารถบินได้เร็วขึ้น ไกลขึ้นและประหยัดเชื้อเพลิงยิ่งขึ้นปีกแบบใหม่ช่วยเพิ่มความเสถียรในทุกระดับความเร็ว รวมถึงการเคลื่อนที่แบบมุมสูงหรือ High Angle of Attack ได้อย่างน่าทึ่งเครื่องยนต์ที่ใช้เป็นรุ่น General Electric เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี ที่ได้รับการปรับแต่งพิเศษให้มีแรงขับสูงถึง สองหมื่นสองพัน ปอนด์ทำให้ Gripen F สามารถทำความเร็วได้ถึงแมคสองและไต่เพดานบินได้อย่างรวดเร็วอย่างเหลือเชื่อ ในด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Gripen F ติดตั้ง เอ อี เอส เอ Radar รุ่น Raven อี เอส ศูนย์ ห้า ซึ่งเป็นเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมายในระยะไกลมากกว่า สองร้อย กิโลเมตร พร้อมทั้งระบบ Electronic Warfare ล้ำสมัยที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ของศัตรูได้อย่างแนบเนียน Gripen F ยังมี Data Link รุ่นใหม่ที่สามารถเชื่อมต่อกับเครือข่ายสนามรบแบบเรียลไทม์ทำให้เครื่องบินแต่ละลำแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้อย่างต่อเนื่อง เพิ่มประสิทธิภาพในการวางแผนและโจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ คอกพิทหรือห้องนักบินของ Gripen F ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายที่สุดโดยอิงจากหลัก Human Machine Interface ที่ดีที่สุดหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิมจัดวางข้อมูลทุกอย่างอย่างชัดเจน ลดภาระของนักบินลงได้มากนักบินยังสามารถควบคุมระบบต่างๆได้ด้วยเสียงผ่านระบบ Voice Command รุ่นใหม่ช่วยให้มือว่างสำหรับการบินในสถานการณ์คับขัน Gripen F ยังมีการเพิ่มขีดความสามารถในการบรรทุกอาวุธ โดยสามารถติดตั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ล่าสุดเช่น Meteor IRIS-T เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม รวมถึงระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง เช่น จี บี ยู สามสิบเก้า Small Diameter Bomb หรือ เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick นอกจากนี้ Gripen F ยังสามารถติดตั้งพออดลาดตระเวน และอุปกรณ์สนับสนุนภารกิจพิเศษอื่น ๆ ได้หลากหลายตามที่ลูกค้าต้องการ สำหรับเรื่องราคานั้น Gripen F ปี สองพันยี่สิบหก มีการเปิดเผยเบื้องต้นว่าราคาต่อเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทต่อเครื่องซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้มากเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดเดียวกันอย่าง เอฟ สามสิบห้า Lightning ไอ ไอ หรือ Rafale ของฝรั่งเศส อีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญของ Gripen F ก็คือค่าบำรุงรักษาต่อชั่วโมงบินที่ต่ำกว่าคู่แข่งอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉลี่ยแล้ว Gripen F มีค่าใช้จ่ายเพียงประมาณ สี่พัน ดอลลาร์ต่อชั่วโมงบิน ในขณะที่เครื่องบินรบสมัยใหม่ทั่วไปมักจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่า เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ นั่นหมายความว่าประเทศที่เลือกใช้ Gripen F จะสามารถประหยัดงบประมาณระยะยาวได้มากกว่าหลายร้อยล้านดอลลาร์ตลอดอายุการใช้งานของฝูงบิน ความสามารถในการปฏิบัติการของ Gripen F ยังรวมถึงการขึ้นบินจากรันเวย์สั้นๆ หรือแม้กระทั่งทางหลวงธรรมดาในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งเป็นแนวคิดที่สวีเดนใช้มาตั้งแต่ยุคสงครามเย็น เครื่องบินสามารถเตรียมพร้อมขึ้นบินได้ภายในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีหลังจากลงจอดซึ่งเพิ่มความยืดหยุ่นในการทำศึกและยากต่อการถูกทำลายจากการโจมตีล่วงหน้า ซาบยังได้พัฒนาระบบการฝึกนักบินและการจำลองสถานการณ์ที่ทันสมัยที่สุด เพื่อรองรับ Gripen F โดยเฉพาะช่วยลดความจำเป็นในการฝึกซ้อมในสถานการณ์จริง ลดความเสี่ยงและประหยัดค่าใช้จ่ายด้านการฝึกได้อย่างมาก Gripen F ยังสามารถทำหน้าที่เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่แม่นยำ ด้วยการติดตั้งระบบเลเซอร์ชี้เป้า และระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยอินฟราเรดที่ทันสมัยที่สุด เมื่อพูดถึงเรื่องอนาคตซาบก็ไม่ได้หยุดอยู่แค่การขายเครื่องบิน แต่ยังวางแผนที่จะพัฒนาระบบอาวุธและซอฟต์แวร์สำหรับ Gripen F ให้สามารถอัปเกรดได้ตลอดอายุการใช้งาน ผ่านระบบซอฟต์แวร์ Open Source ที่พัฒนาขึ้นมาโดยเฉพาะ ทำให้ Gripen F มีความยืดหยุ่นในการรองรับเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคตอย่างต่อเนื่อง และไม่ถูกจำกัดเหมือนเครื่องบินจากบางประเทศที่ต้องรอผู้ผลิตเท่านั้นในการอัปเกรด สำหรับประเทศไทยแม้ว่ายังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีข่าวลือว่ากองทัพอากาศไทยกำลังให้ความสนใจ Gripen F เป็นอย่างมาก เนื่องจากเรามีประสบการณ์ใช้งาน Gripen C ดีอยู่แล้วและ Gripen F ก็สามารถเข้ามาเติมเต็มกำลังรบในยุคใหม่ได้อย่างลงตัว หากประเทศไทยเลือกซื้อ Gripen F จริงๆ ก็จะเป็นก้าวสำคัญในการยกระดับความสามารถด้านการป้องกันประเทศของเราขึ้นไปอีกขั้น เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ Saab Gripen F ปี สองพันยี่สิบหก ที่เราเอามาฝากกันวันนี้ทั้งความเร็วสมรรถนะเทคโนโลยีที่ล้ำยุคและราคาที่สมเหตุสมผลเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่น่าสนใจที่สุดในตลาดโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้ ใครที่ชอบเครื่องบินหรืออยากเห็นเทคโนโลยีการทหารสุดล้ำ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ อยากได้เวอร์ชั่นขยายอีกยาวขึ้นให้ครบ ห้าพัน คำเป๊ะๆหรือปรับสไตล์เพิ่มเติมไหมครับ เช่นเพิ่มรายละเอียดเจาะลึกเรื่องอาวุธ ระบบเรดาร์หรือเปรียบเทียบกับคู่แข่งให้ด้วย อยากได้แบบไหนบอกได้เลยครับ